สวัสดีนคทนสพชั้นปีที่ 6 ทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นการ Orientation รายวิชากม 601 ปฏิบัติงานณโรงพยาบาลสมทบ ปีการศึกษา 2563 โดยอาจารย์ผู้ดูแลชั้นปีที่ 6 นะครับ คณาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชากม 601 ประกอบด้วย พันเอกเรืองวิทย์ ตันติแพทยางกูล อาจารย์หัวหน้าภาควิชากุมาร พันเอกหญิงปาจรี ทิติวงศ์ พันเอกศาสตราจารย์ชาญชัย ไตรวารี พันโทรองศาสตราจารย์ปิยะ รุจิกิจยานนท์ พันโทหญิงผู้ช่วยศาสตราจารย์ชารินี มนเสรีนุสรณ์ และผมพันตรีอภิชาติ โพธิอะ โดยจะมีอาจารย์ชาญชัยและผมอาจารย์อภิชาติเป็นผู้รับผิดชอบหลักในรายวิชากม 601 และจะมีพี่แป้งผู้เป็น coordinator ประจำหลักสูตรนะครับ คณาจารย์จากโรงพยาบาลสมทบได้แก่ อาจารย์วรมันจากโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ อาจารย์เฉลิมพงศ์จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อาจารย์สุดารัตน์จากโรงพยาบาลสกลนคร อาจารย์ณัฐพรจากโรงพยาบาลอานันทมหิดล และอาจารย์ธวัชชัยจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ในหลักสูตรปีพุทธศักราช 2558 นั้น กุมารจะมี 3 รายวิชาได้แก่ กม 601 ระยะเวลา 3 สัปดาห์ ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสมทบ ได้แก่ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลสกลนคร โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ โรงพยาบาลอานันทมหิดล และโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ รายวิชากม 602 ระยะเวลา 4 สัปดาห์ ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และรายวิชากม 603 วิชาเลือก ระยะเวลา 2 สัปดาห์ การประเมินผล นักเรียนแพทย์ชั้นปีที่ 6 จะต้องมีเวลาเรียนหรือเวลาปฏิบัติงานมากกว่า80%โดยการประเมินผลจะประเมินผลจากการปฏิบัติงานทั้ง 100% โดยคะแนน40%จะได้จากการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วย อีกร้อยละ 40 จะได้จากการออกตรวจผู้ป่วยนอก อีกร้อยละ 10 จากกิจกรรมวิชาการตามที่โรงพยาบาลสมทบกำหนด และร้อยละ 10 ได้จากรายงานบันทึกกิจกรรม ประเมินโดยอาจารย์ผู้ดูแลชั้นปีที่ 6 โดยเกณฑ์ผ่าน นักเรียนจะต้องมีคะแนนรวมมากกว่าร้อยละ 70 หรือเกรด C ขึ้นไป หากไม่ผ่าน จะต้องมาปฏิบัติงานซ้ำ2 สัปดาห์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หลังเสร็จสิ้นการปฏิบัติงาน ณ โรงพยาบาลสมทบ 1 เดือน จะประกาศคะแนนจากการรายงานบันทึกกิจกรรม ที่ประเมินโดยอาจารย์ผู้ดูแลชั้นปีที่ 6 โดยนักเรียนสามารถอุทธรณ์คะแนนได้ภายใน 2 เดือนหลังประกาศผล โดยกิจกรรมวิชาการจากการกำหนดโดยอาจารย์โรงพยาบาลสมทบได้แก่ Journal Club Topic Presentation Interesting Case โดยแต่ละกิจกรรมวิชาการจะมีคะแนนเต็ม 50 คะแนน ซึ่งจะทอนเป็นคะแนนสุทธิ 10 คะแนน การบันทึกกิจกรรมวิชาการได้แก่ Patient Education Future Plan โดยแต่ละกิจกรรมวิชาการจะมีคะแนนเต็ม 50 คะแนน ซึ่งจะทอนเป็นคะแนนสุทธิ 10 คะแนนเช่นกัน โดยทั้งสองกิจกรรมให้ส่งงานใน Google Classroom และอย่าลืมอัปโหลดลงใน Portfolio ด้วยนะครับ
Okay, but first you'll have to unlock your device.
ตัวอย่างของ Journal และ Topic Presentation ตัวอย่างของ Patient Education คือให้ทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้กับผู้ป่วย หรือบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ มุมบนขวาเป็นตัวอย่างของ Future Plan นะครับ ซึ่งทั้งสองกิจกรรมจะแตกต่างจากการสรุปตัวโรค อย่างเช่นตัวอย่างข้างล่างนะครับ การประเมินโดย QR Code มีทั้งหมด 5 ฟอร์มนะครับ QR Code ฟอร์ม 1 สีชมพู เป็นการประเมินการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วย 40 คะแนน และห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอก ประเมินโดยอาจารย์โรงพยาบาลสมทบอีก 40 คะแนน ซึ่งนักเรียนอาจให้อาจารย์ประเมินได้มากกว่า 1 ครั้ง QR Code ฟอร์ม 2 สีชมพู เป็นแบบประเมินกิจกรรมวิชาการ มีคะแนน 10 คะแนน ประเมินโดยอาจารย์โรงพยาบาลสมทบ ซึ่งหากนักเรียนทำหลายกิจกรรม สามารถให้อาจารย์ประเมินได้มากกว่า 1 ครั้งเช่นกัน QR Code Form 3 สีฟ้า เป็นแบบประเมิน Activity e-Record มีคะแนน 10 คะแนน ประเมินโดยอาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชา QR Code Form 4 สีส้ม เป็นส่วนของนักเรียนใช้ในการดาวน์โหลด template ของ Portfolio และ Submit กลับในฟอร์ม 4.2 QR Code Form 5 สีส้ม เป็นส่วนของนักเรียนใช้ในการประเมินโรงพยาบาลสมทบ โดยทั้งสองฟอร์มนี้คะแนนจะเป็นผ่านหรือไม่ผ่าน การดาวน์โหลดคู่มือนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บ www.pedhemoncpnk.com เข้าไปที่ Center และโปรแกรม ในส่วนของ Training Program และแพทย์ประจำบ้านนักศึกษาแพทย์ เข้าไปในส่วนของนักศึกษาแพทย์วพม และนอกสถาบัน เข้าไปในส่วนของนักศึกษาแพทย์วพม ปี 6 เข้าไปในส่วน 601 ประสบการณ์คลินิกทางกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลสมทบ ในนี้จะมีฟอร์ม 1-5 ให้ดาวน์โหลด และมีคู่มือนพท.ปี 6 กม. 601 ปีพุทธศักราช 2563 ให้ดาวน์โหลดเช่นกันนะครับ หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อ coordinator พี่แป้ง หรืออาจารย์ผู้ดูแลชั้นปีที่ 6 ได้ตลอดเวลา หรือผ่าน Google Classroom ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ